ครับเมื่อวานนี้ทำคลิปตัวแปลงหน้ามิวนะฮะตัวเตี้ยวันนี้ก็แปลงหน้ามิวเหมือนกันตัวเตี้ยแต่โปรโคตรเล้าเลยเอาตรงไหนก่อนดีกว่าเอานี้ชุดหลังก่อนนะครับชุดหลังก็นี่เลยครับให้ครอบท้ายแบรนด์น้าไปด้วยครับเป็นครอบคาร์บอนนะเป็นชิ้นงานคาร์บอนนะครับก็มีท่อด้วยนะท่อออกที่ไหน เม้งซังหน้าเผาโอ้โหให้เม้งซังหน้าเผาด้วยครับเสียงแม่งหวานชิบหายเลยว่ะ แบบหวานๆน่ะลั่นๆน่ะครับนี่เลยครับลำนี้ก็ เลือกเป็นตัว D1 Racing ครับล้อแท้เลนโซ่นี่ล้อแท้เลนโซ่เลยครับก็เป็นสเปค9ครึ่ง10ครึ่งครับรัดด้วยยางรันเซล2629นะครับสเต็ปโหลด หน้า2หลัง5หน้า2หลัง4หน้า2หลัง4ใช่ว่าประมาณ4นิ้วสอด4นิ้วนะสอดนะครับ4นิ้วประมาณนี้นะครับหน้า2หลัง4ครับก็ใส่อะแดปเตอร์ครับล้นออกมานี่ครับนี่เลยครับ ทุกคนจะดูว่าล้อหลังมันก็จะล้นกว่าล้อหน้านะครับเพราะว่ามันเป็น10ครึ่งครับล้อหน้าก็จะล้นประมาณนี้ครับนี่เลยใส่อะแดปเตอร์ออกมานะครับ ถ้าหลังแบบนี้ถ้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้หรือว่าคิดว่ามันล้นเกินไปนะครับน้าแนะนำเอามาแปลงดุมก็ได้นะครับจบหล่อเฮ้ยแปลงหน้ามิวด้วยเชดโด โอ้ แปลงหน้ามิวด้วยเมื่อวานนี้ก็ทำแปลงหน้ามิวไปคันหนึ่งครับ มีฝากระโปรงให้ด้วยครับมีจุกจิกจุกจิกนี่ครอบโลโก้ให้หมดเลยครับนี่เลยครอบปรุงครอบป้ายให้หมดเลยครับทรงแบบนี้จริงๆแล้วแปลงหน้ามิวแบบนี้นะครับก็อยู่ 62,000 แล้ว 62,000 บวกฝากระโปรงมือโอ้ย 80,000 ล้อปุ๊บคันนี้ดาวเท่าไหร่รู้ป่ะ 99,000 99,000 วัยรุ่น 99,000 มีเซลไอซ์คนเดียวที่ทำได้นะครับอีซูอึ้งวันตายท่าพระเซลไอซ์นะครับเดี๋ยวน้าจะมาบอกว่า เบอร์โทรเซลไอซ์เบอร์อะไรนะครับอีซูซูอึ้งวันตายท่าพระนะครับ 99,000 ได้แบบนี้แต่งกันน้าด้วยโอ้โห จริงๆแล้วมันเล้าใจตรงที่มันมีแปลงหน้ามิวด้วย มีแปลงหน้ามิวด้วยครับผมก็เดี๋ยวน้าจะบอกเบอร์เซลไอซ์ให้นะครับเบอร์โทร
092
092
949
949
0045
0045 ฟังไว้ชัดๆนะครับเบอร์นี้นะครับแบบนี้นะครับ นะว่าเซลไอซ์มาแต่งที่ร้านน้าประจำทำให้ไม่ผิดหวังแน่นอนฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่น
มีท่าด้วยนะ